ว่าณวันนี้นะผลลัพธ์ของหนูนะที่หนูแบบปวดท้องน้อยเฉียบพลันทุกอย่างคือวางคิวผ่าตัดดิวกับประกันทุกอย่างหมดแล้วแต่ตอนนี้เลื่อนผ่าแล้ว
อืมอืม โอ้
หลังจากที่หนูได้มาเจอสารอาหารและได้มีโอกาสนะแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆหลายคนมากๆนะก็
เยี่ยมเลย
feedback กลับมานะคะว่าหายปวดบ้างละมีโอกาสยุบลงบ้างแล้วบางคนก็ไปตรวจภายในเจอก็คือหาไม่เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเสริมกำลังใจซึ่งกันและกันที่อ้อนกำลังจะพูดถึงก็คือ2ตัวนี้แหละค่ะก็คือไฟโตไฟแล้วก็มูนิพลัสหลายๆคนเห็นผ่านตามาบ้าง
อืม ครับ ครับ
วันนี้เจอพี่ไผ่
ครับ
เลยมาดึงตัวนิดนึงเลยค่ะจะได้รู้กันไปเลยว่า
อืม
ทำไม2ตัวนี้ถึงมีนัยยะสำคัญตรงนั้นเลยมันทำให้อ้อนแบบรอบเดือนเดียวพี่ไผ่หนูถึงแบบถ้าเรื่องของประจำเดือนก็คือหนูหายปวดหน่วง
อืม ครับ
จี๊ดอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่มามากไปมันทำให้เกิดสมดุลได้
ครับ
แล้วก็บางคนซีสหรือว่าถุงน้ำเนี่ยมันเกิดการยุบลงไปได้ด้วยอันนี้ทั้งหมดเนี่ยหนูพยายามที่จะให้ทุกคนนะปรับโภชนาการรวมไปถึงอาหารการกินและหนูก็ทำด้วยแล้ว2ตัวนี้มันช่วยยังไงมันทำไมมันถึงช่วยได้มันเพราะอะไรคะพี่
อือฮึ อืม เยี่ยมเลย ครับ ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นอย่างที่น้องอ้อนพูดตัวนี้ไม่ใช่ยานะครับนี่คือเสริมอาหาร
อ่า
แต่ 2ตัวนี้เป็นเสริมอาหารชนิดเข้มข้นที่ผ่านกระบวนการพิสูจน์มาแล้วว่าเขาให้สารสำคัญที่สามารถออกฤทธิ์กับร่างกายได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่ใช่ยาไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายนะครับและเมื่อ
อื มอืม อืมผลข้างเคียงด้วย
สีถุงน้ำก้อนเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอนุมูลอิสระ
อ่าฮะ
แน่นอนที่สุดครับพอมันไปเกิดขึ้นกับอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเราเกิดความไม่สมดุล
ค่ะ
นะครับเราจึงจำเป็นต้องเติมอะไรก็แล้วแต่เข้าไปต้านอนุมูลอิสระไง
อืม
แล้วก็เข้าไปกระตุ้นให้เกิด การสร้างความสมดุลในร่างกายไงแค่นั้นเลยนะครับอย่างตัวแรกนะฮะตัวนี้ไฟโตไฟ
อืมอืม ค่ะ ไฟโตไฟ
นะฮะไฟโตไฟเนี่ย phyto มาจากคำว่า phytonutrient
ค่ะ
อาหารของคนเราที่เรากินเนี่ยมันจะมีอยู่3ส่วนหลักๆ
ค่ะ
macronutrient คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
ค่ะ
micronutrient แร่ธาตุวิตามินแต่นี่คือ
ค่ะ
phytonutrient ซึ่งคนจำนวนน้อยมากไม่รู้ว่า phytonutrient หรือสารสกัดจากผักผลไม้5สีนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายเหลือเกิน
แต่ส่วนใหญ่กินไม่ถึงนะพี่ไผ่
ไม่ถึงตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่สามารถ control เรื่องผักสีเขียวได้ ก็ไม่ต้องอะไรนะทุกวันนี้เรากินผักกันเป็นเข่งๆเลยไหมตัวน้องออนเองอ่ะ
ไม่ไม่
ทุกวันนี้เห็นว่าปั่นกันแบบน่าดูเหมือนกัน
อ๋อใช่ๆพยายามอยู่พยายาม
<laughs> พยายามแต่มันไม่อร่อย
ใช่ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นครับ ถ้าให้ได้ปริมาณที่เราควบคุมนะฮะเพราะว่ามันจะมีเป็นมิลลิกรัมบ่งบอกไว้แล้วที่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีเป็นมิลลิกรัมบอกไว้แล้วมาจากผักผลไม้5สีอะไรบ้างแล้วสกัดออกมาในโดสที่มันเข้มข้นเหลือเกินนะครับและมันจะมีอยู่นะครับมีสิทธิบัตรด้วยอย่างสเปกตราเนี่ยคือสารสกัดจากผักผลไม้และสมุนไพรถึง27ชนิด
อา อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวซูเปอร์โคลี่นะครับก็คือเป็นสิทธิบัตรที่บอกว่าเราสกัดสารซัลฟอราเฟนจากบรอกโคลีซึ่งโอ้โหถ้าเทียบกับบรอกโคลีเราไม่สามารถกินวันละ 20-30 หัวได้
ค่ะ
แต่ตอน1เม็ดเนี่ยเราได้ซัลฟอราเฟนอย่างเดียวนะของซูเปอร์โคลี่และสเปกตราพอมันมารวมกันเนี่ยโอ้โหทุกคนครับ ทาน แค่วันละ1หรือ2เม็ดเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลต่างๆในร่างกายเราแล้วน้องอ้อน
ถึงว่าทำไมกินแล้วมันแบบว่าฉี่ออกมามันเป็นสีเขียวสีเหลืองสีอะไรเลย
เพราะมันเป็นสารสกัดจากผักผลไม้
ใช่ไหมตัวนี้และตัวนี้ล่ะคะพี่ไผ่
นั่นเองใช่ อันนี้ก็คือในเรื่องของการป้องกันนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีอยู่ในส่วนของการเข้าไปฟื้นฟูด้วยนะแต่ตัวนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของการ
ค่ะ อา
ป้องกันเหมือนกันแต่โฟกัสที่เรื่องของการฟื้นฟูเป็นหลักก็คือตัวมูนิพลัสมูนิพลัสเนี่ยเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาโดยแพทย์แผนปัจจุบันนี่แหละแต่เขา
ค่ะ ค่ะ
ใช้สารสกัดจากสมุนไพรแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะครับในการที่จะคิดค้นขึ้นมาว่ามันจะดูแลร่างกายอย่างไรนะครับตัวมูนิพลัสตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสิทธิบัตรตัวหนึ่งครับน้องอ้อนที่ชื่อว่าตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Berry Shield
ค่ะ
จากประเทศเดนมาร์กซึ่ง Berry Shield ตัวนี้เป็นตัวที่การันตีว่าเราใส่สารสกัดจาก
อืม
Black Elderberry
ค่ะ
ผลไม้พันปีก็คือคล้ายๆพวกเชอรี่ทั้งหลายแหล่แต่ว่าตัวนี้มีประโยชน์นะครับแล้วใส่เอาไว้ในโดสที่สูงเราถึงได้สิทธิบัตร
อืม อ๋ออืม อืม
นะครับ ไอตัว Black Elderberry ตัวนี้พอมันไปรวมกับสารสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวถั่งเช่า
อืม
ซึ่งในถั่งเช่ามันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า cordycepin
ค่ะ
อ่ะแล้วไปรวมกับวิตามิน B complex อีกอะไรอีกต่างๆมากมายมันเลยเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม
จากไขกระดูกจากต่อมน้ำเหลืองต่างๆจากต่อมไทมัสนะครับโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนะฮะหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกันจะถูกสร้างขึ้นมามาก ตัวหนึ่งที่น้อยมากเลยคือ NK cell
ค่ะ
แล้วตัว natural killer cell หรือว่า NK cell ตัวนี้มันมีอยู่แค่ประมาณ 10% ของเม็ดเลือดทั้งหมด
ในร่างกายเรา
ในร่างกายเราแต่พอเวลาเราอายุมากขึ้น35 ปีขึ้นแหละมันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเราจึงจำเป็นต้องไปืกระตุ้นให้มันเกิดความสมดุลมากขึ้นพอมันสมดุลมากขึ้นมันเลยเข้าไปช่วยในเรื่องของการฝ่อยุบ
อ ม อืม อื
หรือการ
ม
ป้องกันใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของจุดที่ไม่ปกติ
อืม
ซีสถุงน้ำก้อนเนื้อเซลล์ร้าย
สอง สองตัวนี้ สองตัวนี้รวมกันในส่วนของ
พอรวมกัน
ถุงน้ำก้อนเนื้อซีส
มันก็จะดูแลแบบตั้งแต่ต้นสายไปจนถึงปลายเหตุเลยครับแบบ360 องศาถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหม เออ
ถ้าให้ดีจริงๆนะครับแล้วเห็นผลชัดเจนจริงๆอยากให้ดูแลตั้งแต่ต้นสายไปจนถึงปลายเหตุมันจะทำให้ดูแลแบบครบวงจรเลย
อืม โอ้โฮแบบเจาะลึกจริงๆนะถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะการที่เราจะเอาของใส่เข้าปากเนี่ยอ้อนเป็นคนหนึ่งที่ไม่ซี้ซั้วเลยค่ะก็ศึกษาเหมือนกันในฐานะที่วันนี้ก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็จ่ายเงินเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนค่ะใครก็ตามค่ะที่เป็นอยู่นะ เครียดบางคนถึงขนาดร้องห่มร้องไห้ตัวเองเป็นไม่พอบางทีลูกเป็นด้วยหรือว่าบางทีลูกเป็นแม่ต้องมาดูแลค่ะบอกเลยว่าไม่เป็นไม่รู้สึกไม่เป็นไม่เข้าใจจริงๆอ้อนเป็นคนหนึ่งนะที่เข้าใจหัวอกของผู้หญิงทุกคนเลยค่ะที่แบกรับทุกๆอย่างกับตัวเองด้วยที่ต้องดูแลด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะให้ทุกคนเนาะ ต้องแบบมาเสียเงินซื้อโดยที่แบบเฮ้ยมันจะได้จริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าบอกแบบนี้ว่าอยากจะดูแลตั้งแต่ต้นตอจริงๆก็คือเรื่องของที่ร่างกายเราอักเสบจากอาหารการกินเนี่ยแหละนะคะอ้อนจะแนะนำเรื่องโภชนาการอาหารด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ หายได้เหมือนอ้อนจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของอาการที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ ทักมาที่ inbox ได้ถ้าเกิดว่าต้องการปรึกษากับอ้อนนะคะ หรือใครที่สะดวกนะคะ ที่จะกดตะกร้าหน้าช่องก็ไปได้ด้วยเหมือนกัน สู้ไปด้วยกันค่ะ ผู้หญิงทุกคน อ้อนอยากให้ทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสทาน 2 ตัวนี้เหมือนกับอ้อนนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ